สวัสดีครับผมวันนี้เขายังต่อที่ อี พี สองนะเขายังว่าทีมเราไม่หายนะครับผม
เขาหม้อกูนี่แหละไอ้ฟ้า
ก็ยังนึกว่าไคโดเป็นผู้หญิงอยู่นะฮะ อย่าหนีเหนื่อยอย่าหนีเหนื่อย ตัวหาเลย อี พี แรกมาดู อี พี สองกัน โอเคว่าไงไว้เขาชนะก่อนแล้วเขาจะจะให้
ดูสิว่า กดกดอีตอนนี้ผมได้ให้ชื่อเฟซเขาไปแล้วครับผม
ว่าจะไม่เอา รอมันจดก่อนแล้วค่อยเริ่ม
โมเมนต์ฮาเฟอร์รารี่ อี พี สอง
โอ้ปิดระเบิดเหรอ
ปิดสิพี่
ไม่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 เล่นเดี๋ยวดูนะ
เขา
เดี๋ยวดูพี่
อัดวิดีโอไว้ใจมึงไม่ได้
รอรอดูได้ โคตรฮาเลยเอา
มึงอย่าไปฟันเขาน่ะ
เฮ้ยพี่เราพี่ผมต้องกดเล่นก่อนเดี๋ยวเขามาช่วยบางที
นี่บอก
ได้เล่นเลย
ไคโดะเปิมบอกแอปบอก กดกดเลยช่วยหนูหน่อยบอก
โอ้ยเยอะปวดหัวอยู่บ้านนะหัวร้อนมันเนี่ย
อย่างฮา
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วหมอ
กัปตันเดี๋ยวลงคลิปเลยนะ
ลงคลิปเลย
เดี๋ยวลงเลยไม่อยากเห็นว่ะ
ตั้งชื่อว่าอะไรไอเดือ
เออไอเดือ
ไอเออดีกว่าไอเออ
เออพอยแบงค์ไอไอเออไอเออ
ไปเบียงเมื่อมีหนุ่มมาล่อแล้วพยายาม เออโชว์ความ
เมื่อ
เฮ้ย
สามารถ
เมื่อมีคนโชว์ความเทพให้ให้ใครดูเห็นโชว์โชว์เทพให้หญิงเห็น
เออโชว์โชว์เทพให้หญิงกรี๊ด
แล้วหญิงเป็นใครวะ
มาอย่างกดด้วยมันกดดิ
เฮ้ยเฮ้ยพิมพ์แบบนี้ก็ได้เอยเอย
เฮ้ยเขาเข้าส่งข้อความมา รับแอดหน่อย
ว่า
เปิมรับไป
ไม่ใช่รับรับแอดเฟซ
นี่เขาเขาไปซื้อปืนอยู่เอ้ยเขาซื้อมีดอยู่
เล่น
เฮ้ยไม่ใช่ครูในนะ
คุณไหนมาจบเลย
เอาละตอนนี้เขาได้ทำการเจอเฟซบุ๊กของเฟิร์ม
ใครวะ
เปิมเปิมรถรถนั้น
เออนั่นนั่น เอออะไรน้องส่งไปแล้วแล้วมันแล้วมันก็เจอเจอแล้วมันก็เพิ่มแล้ว
จัด
เจอ
ที่
เดี๋ยวรับเดี๋ยวออกไปรับ
เฮ้ยเขาส่งข้อความมาอีกแล้ว
เรื่องของความไม่ยอมไม่ยอมมาพิมพ์บอกเขาว่าพิมพ์พิมพ์หน้าแชทพิมพ์หน้าแชทกูต้องการกูต้องการข้อความกดพิมพ์หน้าแชท
นะนะเฮ้ย เขาหม้อผมว่ะเฮ้ย เขาหม้อ
บอกหนูกดข้อความไม่ได้มันจะหลุด อืม เฮ้ยเขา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 ชอบเหมือนจบแล้วเขาก็ชอบไปแล้วซื้อแฟงเบนมาวะ
เฮ้ยเขาเชื่อผมว่าผมเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกัปตันเอาไงดี
เฮ้ยเขาเขาอาจจะไปซื้อตัวเต็มมาก็ได้
เนาะ
เอ้ยถ้าเขาเป็นตัวเต็มนี่สุดยอดนะ
ฮาเลยตัวเต็มเราไล่ฟันนี่
ทั้งทั้งเต็มทั้งเอ๋อด้วยเออ
ไอเดือไอเดือ
ผสมผสานกันเลย
ไอเออไอเออ พี่เต้ยพี่เต้ยเห็นพี่เต้ยต้องหาแน่นอน
เอาง่ายๆอะหาตั้งแต่แรกอะ
น้ำตาไหลอ่ะบวกตรงๆอ่ะ น้ำตาเล็ดอ่ะ
ได้เลย
ท้องเข็ง ทำไมเงียบๆจังวะ
เจอนานแล้ววะเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วตัวเต็มบอสไอ้ไอ้เฮียไม่มีอะไรเปลี่ยน
มาแล้ว
เฮ้ยเขาก่อนแล้วเขาก่อนแล้วเอาเร็วเอาเร็ว
เอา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 เราจะดูเราจะมาดูความพยายามว่า
เฮ้ยกดกด ในที่สุดสิ่งที่กูรอคอยก็มาถึง
เดี๋ยวสอง
โง่กูนี่แหละไอ้ซ่า
เฮ้ย เปิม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 
เอาไป
หืม
เดี๋ยวเทสระเบิดควันนะดูนะว่ามันจะวิ่งหนีไหม
โอเคโอเค
เอาปิดระเบิดไว้ดีกว่ากูลืมกูซื้อซีไฟมา
เอาแล้วผมจังหวะนี้ เอาเหี้ย
ไม่ปิด
ยังยังไม่เข้ามาทีมันยังไม่เข้ามาทียังไม่เข้ามาทียังไม่เข้ามาที
ปิดระเบิดไว้แต่
มันอยู่ไหนวะ
ยังไม่เข้ามาที
ยังไม่เข้ามาดิไอ้เหี้ย
มันกดเริ่มเล่นก่อนกูทำไมแม่งมันเข้าเล่นทีหลังกูวะไอ้ยิบหาย
เน็ตกากเน็ตบัตรมั้ง
เน็ตวัด
เน็ตวัดเน็ตที่วัดถ้าเล่น ไวไฟ กูว่ามันที่วัดธรรม
โอ
วัดธรรม้กายแน่เลยว่ะ
เฮ้ยไม่
โอ
ธรรมกาย
ไม่ใช่
้ยอย่าฟันอย่าฟันอย่าฟัน
ไม่
เฮ้ยมาเร็ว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 
มาแวนตัวเต็มไหมไม่เต็ม
ไม่ ไม่เต็ม
ดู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 
ปาระเบิด
ดูนะกัปตัน เดี๋ยวดูนะ
มันฟัน
เฮีย
อ่ะอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมึงมาช่วยให้สาวเห็นอยู่หน่อย
ฟัน
ขอทีขอที
มันอยู่ไหนวะ วันนั้นเป็นอัลฟาเบตมา เฮ้ยมีคนสาวอัลฟาเบตมาเลยด้วย
พี่เต้ยฆ่าผมหน่อย
เออไม่ใช่อัลฟาเบตนี่หว่าอีโต้
ขอทีขอที
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูอีโต้กูมึงดูอีโต้กูวิ่ง มึงมึงอยู่ไหนวะ
เอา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 
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะโอ้กูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว
คือคืออะไร
พาพา
มันอื้อพี่
พาเขาหน่อย
มันอื้อ
กูเจอมึงแล้วเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
พี่ปอนพี่ปอนขึ้นขึ้นรถขึ้นรถไปนู้นนะ
วัว วัวแม่งงานฟันมันเฟี้ยงหักกูแน่เลย
โอ๊ย ระเบิดนะพี่ระเบิดพี่เต้ยระเบิดนั่นไง
เอ้าไม่ไม่ได้แดกหรอก
เออ พี่เต้ยงงเฮียอะไรวะ
ระบบมาจากไหนอ่ะ
พี่เต้ยงงเฮียอะไรวะ
ไอ้อยู่ไหนวะไอ้อยู่ไหนวะเพื่อนมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยศัตรูมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเพื่อนมึงบอกกูเลยดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสาวน้อยมึงบอกพี่หน่อยนะเว้ย
โอ้ยโอ้ยเฮียระเบิดนะระเบิดนะพี่เต้ยมาดูพี่เต้ย
พี่สาวมาจีบเองเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยเอวเอวเอวไว้ตูดกันได้ไงเนี่ย
เอาเฮียมันระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเจอเจอเอ้าชึบไม่ทัน
เฮ้ยพี่เต้ยอย่าฟันพี่เต้ย
โอ้ยฟันฟันพี่นะ
พี่เต้ยอย่าฟันพี่เต้ย
อ๋อ
ดูมันฟันพี่
พี่เต้ยอย่าไปฟันมันพี่เต้ย มันไม่รู้ว่าถ้าพี่เต้ยไม่ฟันนะเมื่อกี้
เฮ้ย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 กูต้องฟันมึงไม่โดนกูต้องฟันมึงไม่โดนเฮ้ยมึงมึงมึงตายแน่เฮ้ย
กูจะโชว์ไอ้รถกูจะโชว์ไอ้รถไอ้สัตว์ไหนไหนไหนเออมึงอยู่ไหนเออ
มึงตายแน่ชึบมึงมึงมึงอย่าหนีกู มึงอย่าหนีกูเฮ้ยมึงอย่าวิ่งหนีกูดิเฮ้ย
กูจะโชว์ผู้หญิงไอ้สัตว์กูจะโชว์ผู้หญิงไหนวะเฮียโอ้ยปาไม่โดนไอ้สัตว์เอาไหมเออไม่โดนอีกแล้วโอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงวิ่งหนีกูทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูขอยืนพักแป๊บนึง
วันนี้ได้ไปแล้ว พี่เตยอีก พี่เตยอีกคนหนึ่ง
มึงมีวิชาลับปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมกูฟันมึงไม่โดน
มันไม่รู้จักฟันใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกัปตันลองวิ่งไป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 บัวมันได้ดิ
เดี๋ยวเลือดกูเหลือสอง
เอาหรอก
กูขอฆ่าตัวตายได้ไหมอย่าไว้ได้พอย
ไม่กับตัน กับตันคนคนถ่ายคลิป
เฮ้ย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 เดี๋ยวคนเงียนขึ้นตัวข้างบนดีกว่าตัวข้างบนยืนนิ่งไว้
อ้าว
โอ้
เอา
เฮ้ยไหนไหนลองไปวิ่งไหม
เอา เอ้ยเพิ่มชมกันหน่อยสู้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 
เออแม่งไม่เห็นอ่ะ โอเคเดี๋ยว จะให้
อ่าอ่าไอ้ใจวิ่งไปแล้วมอบ
ดูนะ กัปตันกัปตัน กัปตันดูดูดูนี่ระเบิดควันนะดูนะท่านผู้ชม
อ่ะ ผู้ชมระเบิดควันระเบิดควันธรรมดานะฮะ
โอเค
ไอ้ระเบิดควันไอ้นี่
มึง
ไอ้นี่ระเบิดควัน
ระเบิดควันมันยังวิ่งหลบอ่ะ มันยังวิ่งหลบอ่ะ โคตรไฮอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตากล้อง
เฮ้ยทุกคนตามแผน
เอ้าตายตัวตายให้ผมขอข้าวบ้าง
เฮ้ยมันไปมันไปเติมมันไปเติมอีโต้มันไปเติมอีโต้
ไม่มัน มันมันไม่ใช่ฆ่าตัวตายมันจะมันกระโดดถึง
อ๋อมันจะกระโดดบัก
เฮ้ยมันมันเติมอีโต้แล้ว
ชึบเฮ้ยไอ้ใจเดินชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ระเบิดไปทางไหน
อีโต้ระเบิด
เอ้าอย่าไปฆ่าวันนี้อยู่มาได้ดันตองมา
พี่เต้ยอย่าฆ่ามันเดี๋ยวมันได้ปังตอมาปา
เอาไอ้เชี่ยล่วงล่วง
ไปมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วโอ้ปาแล้วจังหวะนี้
กันตอเป็นเป็นระเบิดวะ
ไอ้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 
มันตามกัปตันใหญ่เลยกัปตันกัปตันหลบ
ไอ้ไอ้
ระเบิดมา
หลบกัปตัน
ไม่มี
จากไหนอะ
หลบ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 
ไม่กูจะให้มันตามมาเท่าไหร่
ถอยมากัปตัน เอาแล้วครับจังหวะนี้เอาไงต่อ โอ้โหควันโดนหน้ากากไปนะครับผม
ชึบชึบเฮ้ยมึงอย่างนี้มึงอย่างนี้กูจะโชว์สาวมึงอย่างนี้ดิเฮ้ยมึงอย่างนี้นี่มันใช้ฮาคิทัดๆเลยมึงใช้ฮาคิวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูเหนื่อยกูพักแป๊บหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไม่นิ้วกูล็อกวะเนี่ย
เล็ก
เอาอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกัปตันลบกัปตันเฮ้ยอย่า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 ฆ่าเขาอย่าฆ่าอย่าฆ่าไม่
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เอาอ่ะ
เราจะปกป้องอีเป็นไง
วันนี้วันนี้มานู่นแล้วนี่มานู่นแล้ว
เฮ้ยมันตกลงไปแล้วมันตกลงไปแล้วมันตกลงไปแล้ว
มันอยู่ไหน
เออตายไม่ตายเว้ย
ดูเมื่อเมื่อเมื่อคมกิจใช้อาคิดูนะ
นี่มาข่มจิตเชียร์กิ
หาคิดลูกหาคิดลูกชุบ
อาคิแห่งกะ อาอาคิแห่งการสังเกต
ชุบ เอ้ยเฮ้ยวันนี้ทั้งสองคนไปกูฟันไม่โดนวะ ว่าไปวิ่งมากูแน่เลย
เฮียมึงแยกร่างกันเปล่าวะ งงงงงง
ไอ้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 ฟันขาฟันขาไอ้แขนแขนไอ้แขน แขนไอ้มันแขนกูมันแขนกูช่วยกูด้วยไอ้มันแขน
มาตาม มาตามกัปตันกัปตัน
ไอ้มันแขน
เฮ้ยไปช่วยกัปตันหน่อยไปช่วยกัปตันหน่อย
ไอ้กูฟันทีเดียวไอ้กูขอโทษ
ฮัลโหลไปช่วยกัปตันหน่อย
เฮ้ยขอโทษมันยังมาอยู่ เฮ้ย มันยังมาอยู่เฮ้ยกูขอโทษเฮ้ยกูวิ่งมาได้แล้วกูตายแล้ว
มี
เฮ้ยโอ้แม่เจ้าหน่อย
เมื่อกี้ถ้าไม่มีเจเจ
เอาอ่ะ
โอ้ยยังปวดหัว
โอ้กูจะบ้าตายเยี่ยกูตก
เอาอ่ะมันแค้น
ไม่มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้
เออเรามาดูเรามาดูใช้คาคิลูก
อุ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตก
ระเบิดมายังไงอะไม่เข้าใจ
โอ้
มันบั๊กที่อีโต้ถ้าปลาแล้วมันจะระเบิด
ไม่มันเป็นอีโต้พิเศษ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดู
ไอ้เหี้ยกูตกอีกแล้ว
เรามาดูช็อตใกล้ๆกัน ดูดูดูเอ้ยจะฟันขาดแล้วไง
เฮียมันโดดพลาดอีกแล้วอ่ะโอ้ยเฮียมันออก
ไอ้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  เฮ้ยมันไม่ยอมเว้ยเราต้องไปฟันขามันทีนึงตอดมันตอดมันแล้วมันจะวิ่งตาม
ฟันเล็บขบมันอะ
ต้องไปตอดมัน
โดดมาหากูเด้
พี่ พี่เตยใจเย็นพี่เตยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามันจะเอา
โดดมาโดดมาโดดมาหากู
ปาโม่วะ
เอา
เฮ้ยมันไปเติมอีโต้มานั่นน่ะมันฉลาดนะนั่นน่ะ
อะไรเติมตู้
มันเอามาปาไงพี่
มาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่บอลได้ฟันขามัน ไอ้เพิ่มอ่าเพิ่มได้ได้พอยแล้วนะว่าว่าอยากจะไม่ได้พอย
อะไร กัปตันอยากได้ปอยไหม
นี่เมื่อความคิดใช้อาคิ
อีอีดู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 เขาจะโชว์สาครับผม
พี่พี่เขาแอบแอบอยู่ข้างเสา
กัปตันมาใกล้ๆกัปตันมาใกล้ๆกัปตันเร็วๆๆๆสองสองสอง ไปเลยตรงนี้โอ้โห
ดึงเอาหลุด ตกตก
เฮ้ยเดี๋ยวดูดูดูนะรอบนี้ช็อตเด็ดดูให้ดี ดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวพี่ดู
เอา
เฮ้ย
กัปตันถ่ายให้ดีช็อตเด็ดนะรอบนี้
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลงกูอย่าลงกูอย่าโชว์เสา
ดู
เฮ้ยเอาเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันไปไหนวะเฮ้ยมัน
คนวิ่งมาตากล้องไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้โอ้ยมึงอย่าเฟี้ยงนี่ โอ้ย
เฮ้ย
คนวิ่งมาตากล้อง
เฮ้ยตาตากล้องมาตากล้อง เนียนเนียน
โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ไปแล้วไปแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยเหมือนเราแหย่คนบ้าเอาจริงๆแล้วคนบ้ามันไล่ตาม
เอาดิ
ดู
ไป
เหมือนเราแหย่คนบ้า
ไปนี่นี่นี่
โอ้ยเหี้ย
ยังไม่ไปยังไม่ไป
โอ้ยอีกแล้ว
มันกำลังพิมพ์
โอ้ย โอ้ย
เรามันเกิดเรามันเกิดเฮ้ยมันเกิดแล้วเราวิ่งชนหมดเลย
อืม
วิ่งทำไม
เฮ้ยวิ่งข้างบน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 
ไอ้โอ้ยอย่ามาระเบิดอย่ามาระเบิด
เฮ้ยไปโตมา ระเบิดระเบิดระเบิด
ตุ้ม
เหี้ย
ชู
พี่เต้ยไม่มาร่วมวงพี่เต้ย
ดูดู
ดูดีกว่า
เฮ้ยระเบิดระเบิดดิมาระเบิด อ๋อนี่กูไม่เอาเลยเหี้ยแม่งยิงฝันยาชิบหาย วิ่งไปฆ่าตัวตาย กูวิ่งไปเอาตัวเจ้ดีกว่าเฮ้ยมันตายมันขึ้นไปข้างบนแล้ว
มามาโดดมาโดดมา โดดมาหากูนี่
พี่บอลพี่บอลอย่าไปได้มัน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะโดดเหรอ
โดดมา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 
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆนะฮะ
โดดมาเลยโดดมาเลยรอฟันอยู่เนี่ย
โอ้ไม่สาวน้อยโอ้ไม่สาวน้อยอยู่ไหนเนี่ย
เออฟันไม่โดน้เออ
โอ โอ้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  โอ้ เฮ้ย
โอ้พระเจ้า
อืมเดี๋ยวนะ
อ้าว อ้า
เอา กัปตันหลบกัปตันหลบ
อ้า อ้า
เหมือนเราแหย่คนบ้า
โอ้ยเหี้ยกัปตันเอาหน้ามุดไปในวะวางขามันนะเมื่อกี้อ่ะมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้
คนไปแล้ว ดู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  ดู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 
อะไรจะตัน
Helmet protection.
เฮ้ย เฮ้ยหลุด
เฮ้ย
ตามถ่ายถ่ายถ่ายดูดูดู
เฮ้ย เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปนั่นนั่นหน่อย
เฮ้ยเขาวิ่งแล้วอ่ะ
ฟันฟันขามันแล้ววิ่งไปข้างล่างพี่
เอาเหี้ยมึงฟันกูหาพ่อไงสัตว์ดูพ่อพวกเดียวนะไอ้เหี้ย
มันตกใจมันร้อนตัวเอง
มันมึนตด
เอออยู่ไหนวะเฮ้ยไอ้มึงมึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฮ้ย
ดูพี่เตย
อ้าว
เอาพี่เตย
เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆเฮ้ยเฮ้ยอย่าลงมึงอย่าลงกูกูจะโชว์สาวเฮ้ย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 ออกมาจากควันมองไม่เห็น
เบย
มันวิ่งหมดแล้ว
วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
อ่าตามติดชีวิตไอ้เออ
ได้ห้าวิเนี่ย
ตามติดชีวิตไอ้เออไอ้เจโดน
เลยห้าวิแล้ว พี่เตยฆ่าแม่งเลย โอ้
ตาย
Blue team win.
ไม่ทัน
เวลาน้อยไปปะ
น้อยว่าสักสิบนาที
อ่า
โอเคฮะจบกันไป
สิบนาทีนะ
อีพี
นี่
สองนะครับผมถ้ามี อี พี สามพี่จะจะต่อให้นะฮะ